พูดถึงคุณทักษิณปิดท้ายเมื่อวานนี้มีหลายประเด็นที่มีโอกาสถามไถ่ เป็นต้นว่าประเด็น ตกลงจะเป็นที่ปรึกษานายกไหม คุณทักษิณก็บอกอ๋อผมเป็นคนชรา รับเบี้ยยังชีพ700 บาท ถามเรื่องอุ๊งอิ๊ง รับตำแหน่งรัฐมนตรีหรือยัง บอกอ๋อยังอุ๊งอิ๊งเขาชอบทำงานให้พรรค กรณีของคุณทักษิณเองตอนนี้รับว่าจะรับปรึกษาเป็นเรื่องๆจากประสบการณ์ที่เคยทำมา แล้วก็ไม่แสดงความเห็นกรณีที่คุณพิธาขึ้นไปเชียงใหม่ก่อนหน้าคุณทักษิณ1 วันที่บอกว่าเชียงใหม่สสก้าวไกล7 คน เดี๋ยวเชิญฟังดูฮะ
ปีนี้ มีอะไรที่ ส่งท้ายไม่ค่อยดีหลายอย่างก็หวังว่าปีหน้าเป็นพี่น้องคนไทยควรจะ ได้พบแต่สิ่งดีๆเพราะปีนี้หนึ่งเศรษฐกิจไม่ดีควันหลงจาก โควิดมาก็ยังไม่หายดี PM 2.5 ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายขึ้นเราดูแล้วนายกก็ตั้งใจทำงาน ก็คิดว่าคงจะเป็นผลเร็วๆนี้เครื่องยนต์ดีเซลติดช้าหน่อยติดแล้วมันวิ่งไม่หยุด
คุณแบบตำแหน่งที่ปรึกษาท่านนายกอย่างเป็นทางการ
อ๋อไม่ฮะตอนนี้ผมมีตำแหน่งแล้วเดือนละ700 บาทฐานะเป็นคนชราดีกว่า
อิงเนี่ยค่ะจะมีโอกาสเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรี
อ๋อยัง ไม่เป็นขอทำงานพรรคเห็นอุ๊งอิ๊งอยากนั่งทำงานพรรครัฐบาลก็เก่งอยู่แล้วมีอะไรเขาก็ปรึกษาไปเรื่องๆไปปรึกษามาผมก็ให้คำแนะนำไปจากประสบการณ์ที่เคยทำมาแค่นั้นเอง
อยากเล่นน้ำที่ตรงที่เชียงใหม่
แก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้ว
ระวัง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  ระวังระวัง ระวัง
ไม่เป็นไรฮะ
นี่ท่านผู้ชม ไม่เล่นน้ำหรอกแก่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีกำหนดการพรุ่งนี้ก็มีกำหนดการกรณี